ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเพียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลยของครูหยีนะคะ วันนี้นะคะครูหยีจะพาเด็กมา รู้จักกับร่างกายของเรา เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีอวัยวะอะไรบ้าง อวัยวะภายนอกนะ มีอะไรบ้างนะ มีใครตอบครูหยีได้มั้งคะ บางคนก็อาจจะรู้ บางคนก็อาจจะไม่รู้ วันนี้ครูหยีจะมาทบทวนความรู้เดิมให้เด็กอีกหนึ่งครั้งนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ครูหยีมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้อ่านด้วย เดี๋ยวอ่านตามครูหยีนะ เดี๋ยวครูหยีจะอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ตาเรามีไว้ดู ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง มีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือ เอาไว้ถือ ทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนๆด้วยขาของเรา เดี๋ยวครูหยีนะคะจะให้เด็กอ่าน พร้อมกับครูหยีอีกหนึ่งรอบนะ ครูหยีจะอ่านช้าๆนะ อ่าน 1 2 3 ตาเรามีไว้ดู ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง จมูกอยู่ตรงกลาง มีไว้สำหรับหายใจ มือเรามีสองมือ เอาไว้ถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ ไปไหนๆด้วยขาของเรา ในคำคล้องจองนี้มีอวัยวะหลายอย่างเลยใช่ไหมคะ อย่างที่หนึ่งเราใช้อะไรนะในการมอง นี่ในการมองนะคะ คืออะไร ดวงตานั่นเองค่ะเด็กขา ดวงตาเรามีกี่ดวงคะ เอ๊ะ มีแค่ข้างเดียวหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ เรามีตาสองตาเอาไว้มองดูรอบๆเลยใช่ไหมคะ อย่างที่สองอะไรนะ เราใช้อะไรไว้ฟังนะ ตอนนี้เด็กๆกำลังใช้อะไรฟังครูหยีอยู่คะ นั่นก็คือ หูนั่นเอง นี่ใช่หูใช่ไหมคะ หูเรามีกี่ข้างคะเด็กๆคะมีสองข้างเหมือนกันคือหูข้าง ซ้ายและหูข้างขวานั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆคะ ต่อไปเอ๊ะอะไรนะที่อยู่ตรงกลางหน้าเรา และเราใช้สำหรับหายใจ จมูกนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย นี่ จมูกนั่นเองนะคะ เราเอาจมูกไว้ใช้สำหรับหายใจแล้วก็ดมกลิ่นนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะผู้หญิงยกให้2นิ้วเลย ต่อมาเราใช้อะไรนะในการ รับประทานอาหารหยิบของถือของ อะไรนะ มือของเรานั่นเองใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มือของเรามีกี่มือคะ มี2มือกี่นิ้วเอ่ย10นิ้วรวมกันเลยใช่ไหมคะ ไหนพี่ขอดูพี่มือวิเศษของเด็กๆหน่อยค่ะ เห็นไหมมีเหมือนครูหยีเลย ต่อไปเราใช้อะไรในการเดินคะเด็กคะเดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเดินอะไรคะ ขาแล้วก็เท้าของเรานั่นเอง เรามีขาทั้งหมด2ขา2เท้า แล้วก็มีทั้งหมด10นิ้วเหมือนมือเราเลยใช่ไหมคะ แต่เราใช้ขาในการเดินไปไหนมาไหนนั่นเอง เก่งมากค่ะ สุดท้ายที่ครูหยีจะนำมาฝากอันนั้นคือ อะไรนะที่ครูหยีกำลังใช้พูดอยู่กับเด็กๆอยู่ นั่นก็คือ ปากนั่นเอง นี่ค่ะ ปาก เด็กทุกคนไม่มีปากเหมือนครูหยีเรามีปากกี่ปากคะ เรามีปาก1ปากแล้วก็มีฟันด้วยเห็นไหมคะ เราใช้ฟันในการรับประทานอาหาร เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย นี่ วันนี้นะคะครูหยีไม่ได้มีแค่ความรู้เท่านั้นที่จะนำมาให้เด็กนะคะ แต่ครูหยีมีใบงานกิจกรรมด้วยค่ะเด็กๆคะ นี่ค่ะใบงานกิจกรรมของครูหยีง่ายมากเลยค่ะเด็กค่ะวิธีการนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นปะค่ะครูหยีมีเส้นปะไว้ให้แต่ละจุดแล้วนะ ให้เด็กเขียนตามเส้นปะนะคะ จากนั้นให้ระบายสีให้สวยงามอย่าลืมนะ ค่อยๆเขียนนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ตั้งใจเขียนนะทำให้ผลงานของเราสวยงามเลย แล้วก็อย่าลืมให้ท่านผู้ปกครองนะคะ ส่งผลงานมาให้คุณครูลูกหยีได้ชมด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ